สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจาก Facebook แมงเม่าสำราญด้วยนะครับ ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับสามสิบนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเผลอแป๊บเดียวนะก็จะสิ้นปีนะครับ สิ้นเดือนนะครับแล้วก็ วันสิ้นเดือนก็เป็นวันศุกร์พอดีด้วยนะครับก็เป็นวันหยุดทำการ เป็นวันสุดท้ายนะฮะของการทำการตลาดด้วยนะครับในช่วงท้ายสัปดาห์นะครับเซ็ตในสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับออกทาง sideway เป็น sideway down ด้วยนะครับแต่ว่าจุดต่ำสุดใหม่ยังไม่มีนะฮะณวันนี้นะครับ ตัวของ SET Index นะครับวันนี้ปิดติดลบไป เจ็ดจุดห้าห้า จุดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้าจุดหกสี่ ถ้าดูแท่งเทียนก็คงจะอยู่ในตำแหน่งเดิมนี่แหละครับก็คือแนวรับ ที่ rebound มา สี่ห้า ครั้งแล้วก็คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับโดยประมาณ นะก็ cover นะครับแท่งเทียนยังไม่มีจุดต่ำสุดใหม่นะครับ ด้านของ อันดับหลักทรัพย์สิบอันดับแรกนะครับที่มีการซื้อขายสูงสุดนะครับก็ยังคงเป็นกลุ่มเดิมที่ถูกขายกดดันตลาดนะฮะก็คือเดลต้านะครับวันนี้ติดลบไปอีกหกบาทนะครับ สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ปิดทำการไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทห้าสิบ คาคอมนะครับมาคู่กันเลยนะครับติดลบ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับลงไปสามสิบห้าสตางค์เดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนะครับ บี ดี เอม เอส เสมอตัวไป ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ นะครับในขณะที่ อี เอ นะครับช่วงท้ายตลาดก็พุ่งขึ้นมา สามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ครับบวกมาสิบสองสตางค์นะครับปิดทำการไป สามบาทสิบแปด สตางค์ โอ เอส พี ครับยังกอดคอกันร่วงกับ ซี บี จี นะครับวันนี้ โอ เอส พี ก็ร่วงไปอีกห้าสิบสตางค์นะครับปิดทำการไป สิบเจ็ดบาทสิบ ซี พี โอ เสมอตัวไป ห้าสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ บี บี แอล เสมอตัวไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท บำรุงราษฎร์นะครับวันนี้ฟื้นขึ้นมา สามบาทห้าสิบ สตางค์นะครับเจ็ดร้อย เอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์สผครับนะล่าสุดก็บวกมาห้าสิบตังค์นะครับปิดไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทห้าสิบ สผเนี่ยเขามีการประกาศงบการเงินออกมาในช่วงเย็นแล้วนะครับ นะก็ รับปันผลไปอีกนะฮะห้าบาทกว่านะครับเรียกว่าช่ำๆกันเลยนะสำหรับจ่ายปันผลนะฮะสำหรับตัวของสผนะครับนะฮะ เค ที บี ครับเสมอตัวไป ยี่สิบสามบาทสี่สิบ นะครับ นักลงทุนที่ซื้อขายนะครับ ในตลาดวันนี้นะครับเป็นนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธินิดหน่อยครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านบาทบัญชีหลักทรัพย์ก็ซื้อนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านแล้วก็นักทุนทั่วไปรายย่อยพวกเราก็ซื้อครับสามร้อยเก้าล้านบาทเป็นกองทุนในประเทศนะครับ นะแรงขายออกมาในกลุ่มนั้นนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ถูกขายนั่นแหละนะก็จะมีกลุ่มของเบเวอเรจนะครับแล้วก็กลุ่มของ อิเล็กทรอนิกส์นะครับอย่างตัวของเดลต้ากับตัวคอลคอมนะน่าจะเป็นกองทุนขายสุทธิไปเก้าร้อยเก้าล้านบาทนะครับ สิ่งที่ผมจะพานักทุนมา ดูนิดนึงในเรื่องของ commodity นะครับในช่วงท้ายตลาดในช่วงท้ายสัปดาห์ ตลาดน้ำมันดิบนะฮะที่ ไนเม็กซ์ นะฮะล่าสุดก็ย่อพักตัวลงมาตรงเส้นห้าสิบวันนี่นะครับเจ็ดสิบสองเหรียญแปดสิบแปดล่าสุดก็อยู่ที่เจ็ดสิบสองเหรียญห้าสิบเจ็ดนะครับนะกำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับนี่ก็ overbought มาแล้วก็ลงมานะพักตัวนะครับ ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ที่ลอนดอนนะครับก็ทางเทคนิคเขาก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับ overbought เสร็จก็ย่อตัวลงมานะครับอยู่ใน แนวรับนะครับเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับนะนั่นคือ บริเวณเจ็ดสิบหกเหรียญสามสิบสี่เซนต์ล่าสุดอยู่ที่เจ็ดสิบหกเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อบาร์เรล นะทิศทางการเคลื่อนไหวก็ออกไปทาง sideway นะทำนองแบบนั้นครับแต่ว่ามันฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับผมคิดว่าเป็นภาพของการพักตัวตรงเส้นห้าสิบเลยนะครับเจ็ดสิบหกเหรียญสามสิบสามเซนต์ครับเป็นแนวรับที่เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันกำลังทดสอบทั้งสองตลาดไม่ว่าจะเป็นเบรนท์นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำมันดิบที่ crude oil นะครับส่วนค่าเงินบาทนะครับ ในตลาดโลกก็เรียกได้ว่า เป็นภาพของการย่อพักตัวลงมาเช่นกันนะครับแล้วก็อยู่ในกรอบ sideway กรอบด้านล่าง sideway นะครับสามสิบสามบาทห้าสิบห้านะครับกรอบด้านบนนะฮะก็อยู่ประมาณสามสิบสี่บาทแปดสิบห้าสตางค์ ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์นะครับทิศทางการเคลื่อนไหวเป็น sideway นะครับไม่ได้มี ทิศทางเปลี่ยนแปลงอะไรแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตัวนี้ครับ Gold Future ครับเพื่อนคุณครับใครมีทองคำนี่เรียกว่า สดใสซาบซ่านกันเลยทีเดียวครับ ทองคำในตลาดโลกทำ new high เพื่อนคุณ นะฮะทำ all time high เรียบร้อยครับทะลุแนวต้านตรง สองพันแปดร้อยหนึ่งจุดศูนย์แปด อ่ะ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับแท่งเทียนทำ new high ทำ all time high ไปเรียบร้อย ล่าสุดตอนนี้นะครับบวกมา สี่สิบสี่เหรียญแปดสิบเซนต์นะครับต่อหนึ่งออนนะครับ สองพันแปดร้อยสิบเจ็ดจุดสาม เหรียญต่อออนครับทำ new high เป็นที่เรียบร้อยทำ all time high เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็อยู่ในแนวโน้มขาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวของทองคำนะอันนี้คือการเปลี่ยนจากการปรับฐานนะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็น all time high ด้วยนะครับสำหรับตัวของทองคำในตลาดโลก นะครับเช่นเดียวกับตัวของ Bitcoin Future ครับเพื่อนทุนครับ Bitcoin กำลังขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมนะครับนะแถวๆนี้ก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญต่อหนึ่ง Bitcoin นะครับนะก็เป็น high ที่เคยทำไว้ จุดนี้เนี่ยจะเคยทำไว้เมื่อ ครั้งแรกก็ประมาณ สิบเจ็ด ธันวาปีที่แล้วนะครับครั้งล่าสุดก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมคือเดือนที่แล้ว ประมาณสัปดาห์สัปดาห์กว่าๆนี่เองนะครับนั่นก็เรียกได้ว่ากำลังจะได้ทดสอบแนวแนวต้านเดิมถ้าเป็นขาขึ้นก็ทะลุขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆครับนะนั้นบิตคอยกับทองคำนะฮะเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างที่จะร้อนแรงมากๆนะฮะในช่วงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพของเซ็ตนิดนึงนะครับเพราะว่าโดย ตลาดโดยส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ก็ โดยเฉพาะตลาดในเอเชียก็เป็นช่วงของหยุด ช่วงของตรุษจีนนะครับก็ทำให้ volume การซื้อขายนะครับถ้าเราจะสังเกตเห็นว่า volume นี้เงียบเหงานะฮะสอง สองหมื่นเก้าพันล้านโดยประมาณ นะครับ volume ไม่ค่อยมีก็แปลว่า ก็ต้องรอลุ้นนะครับหลังจากตรุษจีนนะฮะว่า ตลาดจะกลับมาคึกคักเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีเม็ดเงินไหลเข้าบ้างหรือเปล่าโดยเฉพาะเม็ดเงินจากนักทุนต่างชาตินะครับนี่ฮะเนี่ยลงมาทดสอบแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย หุ้นที่พาตลาดลงนะครับสัปดาห์นี้โอ้โหเรียกว่าเป็นตัวร้ายนะครับสี่ตัวเลยนะครับนะฮะที่มีแรงขายออกมาค่อนข้างหนาแน่นมากนะครับผมพาไปอัปเดตกราฟเดลต้า นะครับนะเดลต้านี่ก็เป็นตัวที่พาตลาดลงมาโดยตลอดนะครับในช่วงนี้นะครับ มันมันเกินคาดไหมไม่เกินคาดเลยนะครับ เหตุผลเพราะว่าตัวของเดลต้าเนี่ยเป็นหุ้นที่มีการปรับฐาน เสียแนวโน้มขาขึ้นมาเนี่ย โดยชัดเจนเลยนะครับนี่ฮะหลุดทั้งแท่งเทียนเลยก็คือสามมกราครับนะเมื่อต้นเดือนนี่เองนะแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำ new high อีกเลยก็คือวิ่งอยู่ในกรอบของการปรับฐาน หลุดเส้นห้าสิบแนวรับนะฮะมองเลยครับเส้นสองร้อยวันนะครับราคาก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับถ้านะครับ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแน่นอนนะ ทางเทคนิคถือว่าเปลี่ยนแนวโน้มโดยสมบูรณ์อย่างนี้เขาเรียกปรับฐานนะครับหลุดเส้นสองร้อยวันเขาเรียกเปลี่ยนแนวโน้มฉะนั้นณปัจจุบันเดลต้าเนี่ยปรับฐานเฉยๆนะครับยังไม่เปลี่ยนแนวโน้มคือถ้าหลุดเส้นสองร้อยเมื่อไหร่ก็ถือว่าเปลี่ยนเทรนด์เปลี่ยนแนวโน้มทันที เช่นเดียวกับตัวของคาวคอมนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับคุณตุลนะ วิ่งอยู่ในลักษณะของการปรับฐานหลุดเส้นห้าสิบวันนะครับเอาเป็นทางการเลยขึ้นบนที่สิบหกมกราครับหลังจากนั้นก็มี rebound ขึ้นไปนิดหน่อยแล้วก็ย่อลงมาที่เดิมแนวรับจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเช่นกันครับ ประมาณห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ตำแหน่งนี้นะครับเป็นแนวรับสำคัญฉะนั้นเนี่ยอันนี้เรียกปรับฐานนะครับหลุดเส้นสองร้อยก็เรียกว่าเปลี่ยนแนวโน้มณปัจจุบันคาวคอมเดลต้าเป็นหุ้นปรับฐานนะครับต้องเรียนให้คุณทราบนะครับ ในขณะที่ตัวของกลุ่มเบเวอเรจนะครับ นะฮะท่ามกลางข่าวเรื่องของการแข่งขันกันอย่างดุเดือดท่ามกลางข่าวเรื่องของงบการเงินอะไรไม่ดีต่างๆเนี่ยนะครับนะคาราบาวนี้ก็ปรับลดลงอีกบาทหนึ่งนะครับ นะปิดไปเจ็ดสิบเอ็ดบาทเราเห็นว่าทางเทคนิคเนี่ยปรับฐานนะฮะแล้วหลุดเส้นสองร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ย คาราบาวเป็นหุ้นขาลงนะครับ เรียกว่าเป็นหุ้นขาลงคือหลุดเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแล้วนี่เรียกว่าเป็นหุ้นขาลงแนวรับตรงเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะฮะยังมี rebound บ้างนะครับวันนี้ปิดไปเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพอดีเลยนะครับปิดตำแหน่งนี้พอดีเลยถ้าใส่ Fibo target เข้าไปนะฮะเราเห็นว่าแนวรับของเขาเนี่ยถ้าเป็น oversold ในกราฟ day เนี่ยน่าจะอยู่ที่หกสิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ก็ลงมาอีกประมาณสักสี่บาทกว่าๆประมาณนี้นะครับนะก็จะถึงประมาณห้าบาทกว่าๆนะครับก็จะถึงบริเวณแนวรับนี้นะฮะ บริเวณที่เคย rebound ตำแหน่งนี้ครับนะฮะเป็น oversold ในกราฟ week นะครับราคานี้คือหกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้านะถ้าถามผมว่าแนวรับไหนแข็งแรงผมก็ต้องบอกว่าหกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าเนี่ย นะมันเคยทดสอบมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าไม่หลุดแนวรับนี้ฉะนั้นเนี่ยนี่เรียกว่าเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงนะครับในภาพระยะสั้นนะก็ต้องแจ้งนักลงทุนทราบว่าเออมันเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะครับสำหรับตัวคาราบาวนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ โอ เอส พี ครับ ถูกกระหน่ำขายแล้วว่าไม่หยุดเลยนะเพื่อนทุนครับ นะแดงยาวๆกันสามแท่งเทียนนะครับเริ่มมาจากวันที่สิบ ยี่สิบแปดนะฮะวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็วันที่สามสิบวันนี้แท่งเทียนทำโลใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถึงไหนแล้วครับไปดูกราฟเดือนครับล่าสุดตัวของ โอ เอส พี นะครับในกราฟเดือนนะครับเข้าสู่โซน oversold แล้วนะครับ อาร์ เอส ไอ ล่าสุด สามสิบจุดหกเจ็ด แล้วแปลว่าแนวรับที่ผมขีดจากตัว Fibo เนี่ยครับ สิบห้าจุดสอง จะเป็นแนวรับสำคัญทันทีนั่นแปลว่า ลงได้อีกนะฮะประมาณสองบาท นะครับโดยประมาณนะครับนะประมาณสองบาทโดยประมาณนั่นคือภาพของ โอ เอส พี เรียกว่าไม่ดีนะครับนะฉะนั้นหุ้นสี่ตัวนี้สัปดาห์นี้โอ้โหพาตลาดลงเละเลย โดยเฉพาะเดลต้านะฮะพาตลาดคือเดลต้าวันไหนบวกเนี่ยก็ตลาดก็จะยืนอยู่ง่ายหน่อยแต่ถ้าวันไหนเดลต้าลงก็แบบนี้ครับนะสังเกตว่าหุ้นที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอย่างตัวของ ที่ rebound แล้วนะครับอย่างตัวของบำรุงราษฎร์นะครับ บี เอช บำรุงราษฎร์นะครับเมื่อวานผมก็เล่าให้ฟังนะฮะกับพี่เปี๊ยกแล้วว่าบำรุงราษฎร์เนี่ยในกราฟเดือนเนี่ยนะครับมันมีการปรับฐานหลุดเส้นห้าสิบมันจริงนะครับ แล้วมันกำลังทดสอบนะลงเข้าไปเนี่ย แนวรับสำคัญคือเส้นสองร้อยมันราคาอยู่ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท นะบริเวณเส้นสองร้อยมันเนี่ยเป็นจุดที่เคย rebound ในช่วงในช่วงประมาณโควิดนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ช่วงโควิดนะครับเนี่ยก้อนนี้คือช่วงโควิดที่มันลงมาทดสอบ ลดทดสอบเส้นสองร้อยเสร็จปุ๊บ rebound แล้วก็ทำ new high เนี่ยแปลว่าในภาพระยะยาวนี่ก็เป็นขาขึ้นนะครับ นะเป็นขาขึ้นนะครับไม่ใช่หุ้นขาลงแต่นี่คือการปรับฐานนะครับต้องเรียกว่าเป็นการปรับฐาน แน่นอนในภาพระยะสั้นนะครับและกราฟ day ก็ต้องแน่นอนครับเป็นขาลง ในกราฟระยะ week นะครับในระยะสัปดาห์ก็เป็นขาลงถูกไหมครับหลุดใต้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อย week ชัดเจนแล้วนะครับตั้งนานแล้วด้วยฉะนั้นเนี่ย บี เอช บำรุงราษฎร์กำลังลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่เส้นสองร้อยมันนะครับเอาราคาตัวเลขกลมๆคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนั่นเองสรุปนะครับนี่คือตัวของบำรุงราษฎร์อีกตัวหนึ่งที่ลงไป oversold นะครับในกราฟ week นะครับนั่นคือตัวของโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะในเครือข่ายด้วยนะ บี ดี เอส นะครับลงไป rebound นะครับเป็นแท่งเทียนที่ห้านะแท่งเทียนแรกเนี่ยสิบหกธันวา แท่งเทียนที่สอง ยี่สิบสามธันวา แท่งเทียนที่สามก็สามสิบธันวาคือเดือนธันวานะฮะมกราคือทั้งธันวาทั้งมกราทั้งเดือนเนี่ยครับอยู่ตรงนี้ฮะแนวรับคือ ยี่สิบสามจุดหก เป็นจุด oversold ในกราฟ week ครับเพื่อนจุด นะคำถามคือถ้ามันลงไปลึกกว่านั้นได้ไม่ได้ครับมันก็จะลงไปกราฟเดือนเส้นสองร้อยมันเช่นกัน อ่านี่คือ สิบแปดจุดเก้า นะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าจุดตกมันจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าเล่าให้นักลงทุนฟังว่าเออมันเป็นจุดตกแบบนี้ฮะ มันเป็นตำแหน่งที่มันตกแบบนี้นะครับนี่คือกลุ่มโรงพยาบาลที่กดดันตลาดเมื่อกี้เราพูดถึงกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เราพูดถึงกลุ่มโรงพยาบาล เราพูดถึงกลุ่มของเบเวอเรจนะครับทีนี้ไปดูตัวของ นะฮะข่าวล่าสุดบ้างนะครับคือปตท.สผ.นะครับนะง่ายๆก็คือว่าเขามีการประกาศงบการเงินมาแล้วนะครับล่าสุดนะครับมีการประกาศงบการเงินมาว่าตัวของสผ.เนี่ยนะครับก็เรียกว่า per share นะครับนี่ฮะ นะมีการประกาศจ่ายปันผล per share นี่ เก้าจุดหกสองห้า บาทต่อหุ้น นะฮะ เก้าจุดหกสองห้า บาทต่อหุ้นแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จ่ายอีกห้าบาทกว่านะครับ เรียกกันง่ายๆนะฮะก็คือฉ่ำนะฮะ นะสำหรับสายปันผลเนี่ยฉ่ำเลยนะครับใครอยากจะดูรายละเอียดก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของบริษัทได้เลยอ่าก็เข้าไปง่ายๆก็ไปดูใน Settrade ก็ได้นะครับก็ประกาศงบการเงินก็ดีนะครับงบการเงินก็รู้สึกว่ากำไรเพิ่มขึ้นแต่ว่าอ่าก็ไม่ได้แบบจู๊ดจ๊าดโดดเด่นอะไรเป็นพิเศษมากแต่เสน่ห์ของหุ้นพวกนี้มันจะมีปันผลสูงรองรับนะครับอัตราเงินปันผลเนี่ย เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ทีนี้ตัวของอ่า Trading View เขาคำนวณให้ผมนะผมมีโปรแกรมคำนวณ นะเฉลี่ยนะครับอ่าณตอนนี้ครับ เจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าจ่ายปันผลครั้งล่าสุดเนี่ยฮะปี สองพันยี่สิบสี่ ตรงนี้ประมาณเดือนตุลาคมใช่ไหมอ่าประมาณเดือนอ่ากันยายนนะฮะ เจ็ดจุดสี่สี่ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สี่ โดยประมาณนะครับเนี่ยแต่ก่อนก็น้อยกว่านะประมาณ หกจุดสี่ ประมาณ หกจุดสอง เนี่ยพันปันผลดีขึ้นแปลว่ากำไรก็น่าจะดีขึ้นถูกไหมครับอย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือว่าราคาหุ้นมันกลับลง นะฉะนั้นการการที่มีการที่มันมีไซเคิลแบบนี้ก็เป็นเสน่ห์ของหุ้นขนาดใหญ่บางตัวที่มีอัตราเงินปันผลสูง นะฮะโดยธรรมชาติแล้วผมก็จะเอาหุ้นแบบนี้ลักษณะแบบนี้มาแนะนำให้ลูกค้าลงทุน นะรองรับเรื่องของการปันผลด้วยรองรับเรื่องของการเล่นรอบอะไรพวกนี้ครับนะก็ได้ประโยชน์สุดๆนะฮะนี่คือตัวของสผ.อีกตัวหนึ่งคือท็อปนะฮะผมคิดว่าน่าจะประกาศงบไล่ๆกันเนี่ยนะครับสผ.ประกาศแล้ว มีท็อปมีปตทอะไรพวกนี้นะฮะก็คงจะไล่ประกาศกันมานะครับนะเนี่ยก็มีข่าวล่าสุดก็เรื่องของแก่ Clean Energy นะที่ว่าเนี่ยก็มีปัญหาแต่ล่าสุดก็ก็ได้ เรียกว่าคล้ายๆกับ คล้ายๆกับตัวของประกันมานะครับเนี่ยปตทนะคงจะไล่กันมาครับ นะคงจะไล่ประกาศงบกันมาเรื่อยๆนะครับนะกราฟทางเทคนิคนี่ไม่ไม่ค่อยดีทั้งหมดนะสรุปแล้วแต่ว่าเออมันก็มีปันผลนะอย่างตัวของปตทก็ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะอัตราเงินปันผลนะฮะนะอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นก็ เป็นเสน่ห์ของหุ้นขนาดใหญ่ ที่มีอัตราเงินปันผลสูงนะฮะรองรับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามันเป็นแบบนี้นะครับก็เป็นข้อดีนะครับ กลุ่มไหนที่น่าสนใจเพิ่มเติมที่ มีการดีดตัวค่อนข้างดีหน่อยวันนี้จะมีตัวของ ปูนใหญ่นะครับวันนี้บวกมา หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่กราฟทางเทคนิคของปูนใหญ่นี่ก็ไม่ได้ เรียกได้ว่าอะไรล่ะเปลี่ยนแนวโน้มอะไรหรอกนะครับมันก็เป็น oversold แล้วก็มี rebound นะครับนะงบการเงินก็อย่างที่พวกเราทราบแล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผลด้วยนะครับนะสนใจก็ไปดูในข่าวนะฮะมีการประกาศจ่ายปันผลด้วยมีอะไรต่างๆด้วยนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการคาดการณ์ก็คงเป็นเรื่องของ cycle low ของธุรกิจนะครับแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นปิโตรเคมี ที่เป็น cycle low อยู่นะตอนนี้เองก็ตาม นะก็ cycle ของเขาก็ถือว่าลงลึกมากนะครับอย่างตัวของปูนใหญ่เองก็ตามเนี่ยก็อยู่ในโซน oversold ในกราฟเดือนมาอย่างยาวนานนะฮะเนี่ยเริ่มแช่อยู่ตรงกราฟเดือนนะครับประมาณสักสองมกรายาวมาเลยนะครับล่าสุดก็ยังอยู่ที่ oversold ในกราฟเดือนแต่ก็ต้องรอการเปลี่ยนแปลง มีอะไรต่างๆมากระตุ้นนะฮะแต่ว่ามันก็ตอบโจทย์พวกเราเข้าใจว่า งบการเงินออกมาเช่นนี้ ทิศทางของ ธุรกิจของเขาโดยตรงออกมาเช่นนี้การที่หุ้นมันขึ้นก็คงแปลกนะนะแต่ถ้าเราพวกเราลงทุนไปเสร็จเนี่ยการลงทุนมันจะมี ผลประโยชน์อยู่สองอย่างอย่างที่ผม ย้ำให้กับพวกเราเข้าใจตลอด การลงทุนมันได้หนึ่งคือ capital gain คือส่วนต่างของราคา อันที่สองคือปันผลนะครับ นะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนใดๆก็ตามควรจะได้ ควรจะได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ค่อนข้างที่จะ นั่นอยู่แล้วแต่ว่าถ้าได้ทั้งสองอย่างล่ะนะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆฉะนั้นเนี่ยมันจึงเป็นที่มาที่ไปของพวกเรานะทีมแมงเม่าสำราญของเราชอบเหลือเกินนะฮะ หุ้นปันผลชั้นดีแล้วเอามาเล่นรอบนี่ชอบเหลือเกินมันไม่ขึ้นก็ช่างมันนะก็ถือรับปันผลไปเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น cycle low ของธุรกิจเขาแต่ว่าเป็น cycle low อย่างไรก็ตามนะผลกำไรที่ออกมาก็ยังถือว่ามีกำไรและยังสามารถจ่ายปันผลได้ด้วยมันบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ของทีมบริหาร บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของบริษัทเหล่านั้นว่าเราจำไว้นะครับนะฉะนั้นการเลือกลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยนะบริษัทที่เราเลือกลงทุนเนี่ยต้องมีโครงสร้างลักษณะนะฮะที่มีความแข็งแกร่งแม้ว่าจะเป็นช่วง cycle สูง cycle ที่เป็น cycle high ช่วงของธุรกิจที่มันแบบโอ้โหเป็นช่วงขาขึ้นแน่นอนครับราคาหุ้นมันก็คงไม่ใช่แบบนี้นะฮะเป็นช่วงธุรกิจขาลง ธุรกิจขาลงแม้ว่าจะเป็นขาลงของธุรกิจก็ตามแต่ว่าเขายังสามารถบริหารจัดการ จนบริษัทก็ยังมีรายได้แต่ก็ต้องลดลงตามสภาพของธุรกิจนั้นๆและยังสามารถจ่ายปันผลชั้นดีได้อันนี้คือ very good เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยจึงเป็น สิ่งที่พวกเราต้องเรียนรู้นะครับเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องที่นั่นนะครับนะฮะอ้าวโดยภาพรวมฮะ <coughs> เซ็ต Index ก็คง ในเดือนมกราคมก็คงจะอยู่แถวๆนี้ครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บวกลบนะแย่หน่อยก็ลงไปต่ำกว่านี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะประมาณนี้แต่ว่าหุ้นที่พาตลาดลงเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ทุกตัวนะครับ นะมันเป็นคล้ายๆกับ discordant ชัดเจนช่วงนี้คืออิเล็กทรอนิกส์ตัวใหญ่อย่างเดลต้านะครับ มี Qualcomm แล้วก็มีตัวของ Beverage อย่างที่ผมเอามาให้พวกเราเห็นแต่เราสังเกตเห็นไหมว่ากลุ่มที่ไม่ยอมลงคือธนาคาร ดีมากนะครับธนาคารนี่ กราฟทุกตัวนี่ถือว่าโอเคเลย นะครับในภาพรวมแต่ว่ามันก็จะมีบางตัวที่กราฟไม่ค่อยดีนะแต่ว่าโดยภาพใหญ่อย่างที่คุยกับพี่เปียกเมื่อวานนะฮะนะแต่หุ้นขนาดใหญ่ธนาคารขนาดใหญ่ขนาดกลางบางตัวก็ถือว่ามีกราฟทางเทคนิคที่แข็งแรงมาก นะฉะนั้นการลงทุนใดๆก็ตามนะครับนะสิ่งที่เรา ไม่ใช่ว่าเราไปฟังมาดูแนวรับแนวต้านถามแค่นี้มันไม่พอหรอกครับ นะต้องดูเทคนิคว่าเป็นจุดที่ควรซื้อหรือเป็นจุด overbought นะพวกเราก็ต้องระวังว่าเวลาซื้อไปแล้วมันจะติดสูงติดอะไรด้วยส่วนหนึ่งนะครับมองเรื่องอัตราเงินปันผลอะไรพวกนี้นะประกอบก็เป็นเรื่องที่ดีครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะฮะก็มีหลายท่านถามอยู่ว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวเอ่อเอ่อ เดี๋ยวค่อยคุยกันในกลุ่มนะฮะสำหรับลูกค้าพรุ่งนี้ก็สองโมงเช้ากว่าๆนะครับโดยประมาณ นะครับแล้วก็ วันศุกร์พรุ่งนี้ก็เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะสามสิบเอ็ดมกราคมก็ใครที่ต้องเดินทางพักผ่อนอะไรก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะฮะเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เป็นปัญหาเหลือเกินแม้กระทั่ง คนที่อยู่ในเมืองเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วครับ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ก็ยังโดนด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของสุขภาพก็เป็นเรื่องที่นั่นก็หน้ากากนะฮะหน้ากากจะช่วยได้นะครับหน้ากากจะช่วยได้แล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะฮะค่อยมาว่ากันในวันจันทร์นะฮะค่อยมาลุยกันใหม่นะครับแล้วก็เป็นเดือนใหม่ด้วยเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ